สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมก้าวหยินนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอีกหนึ่งระบบของกิจกรรม Cross Server กันนะคะ นั่นก็คือตัวเซิร์ฟใหม่ที่เราจะเปิดกัน 2 เซิร์ฟเวอร์นั่นเอง เพราะว่าเราจะมีในส่วนของกิจกรรมที่สามารถทำข้ามเซิร์ฟได้ครั้งที่แล้วพูดไปถึง 3 พันธมิตรชิงเจ้าใช่ไหมคะ วันนี้นะคะก็จะเป็น อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือถกยุทธวังโบราณนะคะซึ่งในตัวกิจกรรมนี้เราจะเล่นเป็นฝ่ายทั้ง2ฝ่ายนะคะ6 vs 6 ก็คือฝั่งละ 6 คนนะคะ โดยที่ระบบจะสุ่มให้ ระยะเวลาเปิดกิจกรรมก็ตามนี้เลยนะคะ ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง 5 ทุ่ม แต่ว่า อันนี้คือกิจกรรมมันค่อนข้างยาวเนาะ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีเปลี่ยนอะไรตรงนี้นะคะ ตัวระบบนะคะจะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธนะคะ 3 วันเนาะ เป็นวันธรรมดา คือผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเลือกเซตชุดและชีพจรได้เลย แล้วก็สามารถวาง เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าสามารถจัดสรรได้ด้วยตัวเอง คือระบบจะไม่มีการไปยุ่งเกี่ยวกับจุดนี้นะคะ ก็คือผู้เล่นสามารถ เข้าไปเซตอะไรได้เลย เอ๊ะ แล้วมัน อ๋อ มันมีกิจกรรมอื่นเนี่ย วันพฤหัสก็จะเป็นยอดคนถามยุทธอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ กดผิดอัน นี่นะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ มันคล้ายๆกับไอ้นี่เลยปะ มันมีระบบหนึ่งนะที่คล้ายๆกัน คล้ายๆ หน้าตาคล้ายๆแบบเนี้ยใช่ไหม การต่อสู้นะคะจะมีเวลาทั้งหมด 20 นาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าฝั่งไหนที่สามารถสังหารอีกฝั่งหนึ่งได้ครบ 30 คนก่อนก็จะชนะไปในทันที แต่ว่าถ้าเวลาหมดแล้วยังไม่มีฝั่งไหนที่สังหารถึง 30 ฝั่งไหนที่สังหารคนได้เยอะกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ถ้าชนะนะคะของรางวัลจะได้รับป้ายชิงเด่นวิถียุทธทั้งหมด 40 อันนะคะ แต่ว่าถ้าแพ้ก็จะได้รับ 20 อันก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเอง กิจกรรมนี้ลงได้ไม่จำกัดนะคะ แต่ว่าจะจำกัดในส่วนของของรางวัลก็คือไอ้ป้ายชิงเด่นเนี่ย ป้ายชิงเด่นวิถียุทธเนี่ย วันหนึ่งจะได้รับเพียง 240 อันเท่านั้น ถ้าเกิดว่าลงเกินกว่านี้ก็จะไม่ได้รับแล้ว คือลงได้แต่ไม่ได้ของรางวัล อาจจะแบบลงไปช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวการเล่นนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ระดับด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด 5 ชั้น นั่นก็คือชั้นมนุษย์ไม้นะคะ ชั้นทหารเหล็ก เกราะทองแดง นายร้อยเงิน ขุนพลทอง และจักรพรรดิหยกนะคะ เสียดายเนาะ ทำไมมัน ไม่มีของรางวัลในส่วนของแฟชั่นบ้างหรอ <laughs> คนเรามันจะอยู่ได้ยังไงวะ ถ้าชุดไม่สวยถูกไหม อันนี้คือวรยุทธ์ที่ใช้ได้ใช่ไหม วิถีการค้าหลวง เฮ้ย skill พัด เออว่ะ พูดถึงเรามีอาวุธพัดเหมือนกันเนาะ เออ ลืมไปแล้วนะเนี่ย ลืมไปแล้วว่ามีพัด ลืมไปเลยว่าเคยมีพัด อันนี้ก็จะเป็นชีพจรนะคะ เราสามารถกำหนดเองได้ กิจกรรมนี้น่าสนใจนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเขาเรียกว่ายังไงอะ แล้วมันสุ่มด้วยไงประเด็น แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าส่วนมากกิจกรรม cross server เนี่ย ทางทีมงานก็จะยังไม่ได้ test จะไปเล่นด้วยกันครั้งหนึ่งตอนที่ว่าเซิร์ฟเวอร์เปิด แล้วก็ทีมงานก็อาจจะลงไปเล่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อาจจะต้องลงไปใส่นัวกับผู้เล่น แน่นอนว่าเราจะไม่มีการโกงกันนะคะ ตัวทีมงานเองก็จะเป็นตัวสร้างใหม่เช่นกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะคะ ว่าทางทีมงานไม่ถูกอนุญาตให้ไปยุ่งกับเซิร์ฟเวอร์จริง เว้นแต่ว่าจะสร้างตัวเข้าไปเองนะคะ ก็อยากมีส่วนร่วมอะ <laughs> อยู่เซิร์ฟ test แล้วคือมันก็เล่นคนเดียวป่ะ ก็อยากจะเล่นหลายๆคนบ้าง โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่า cross server ของเราจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ